1 2 3สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับปิ้นอีกครั้งนะคะ ที่ช่อง YouTube Ford by Printzz ค่ะ วันนี้ปิ้นอยู่กับเจ้า Ranger ค่ะ XLT Open Cab นะคะ แบบ 4x4 ค่ะ ราคาจัดจำหน่ายรุ่นนี้อยู่ที่ 807,000 บาทนะคะ ลูกค้า รถรุ่นนี้เป็นรถที่หาค่อนข้างยากนิดนึงนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถแบบ Open Cab แล้วก็แบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดค่ะ เรามาดูกันนิดนึงว่ารุ่นนี้เป็นชื่อรุ่นว่า XLT มีอุปกรณ์อะไรที่มากับตัวรถบ้างวันนี้เรามาดูกันเลยค่ะ กระจังหน้านะคะจะเป็นแบบรังผึ้งค่ะ เป็นแบบสไตล์เฉพาะของ Ford นะคะ มีโลโก้ Ford อยู่ด้านหน้าค่ะ อันนี้กระจังมาจากโรงงาน เอกสัญลักษณ์เฉพาะรุ่นนะคะ จะมีขอบโครเมียมตรงกระจังนะคะ รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกตรงด้านล่างค่ะ ที่มากับตัวรถอยู่แล้ว ค่ะ มาดูกันที่ด้านหน้านะคะ ของไฟเนี่ยจะเป็นฮาโลเจนนะคะ ลูกค้าสามารถเปลี่ยน ไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ขอโทษทีค่ะเป็นโปรเจคเตอร์ค่ะ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนเป็น แบบมัสแตงก็ได้นะคะ ที่เป็นที่นิยมในตอนนี้ค่ะ เพิ่มความสว่างมากยิ่งขึ้น ล้อด้านข้างนะคะ จะเป็นล้อขนาด17 นิ้วค่ะ เป็นแบบสีดำของรุ่น XLT นะคะ พร้อมด้วยยาง Bridgestone ค่ะ ที่เหมาะกับการบรรทุกค่ะ ตรงแก้มด้านข้างนะคะ ก็จะบอกถึงชื่อรุ่นนะคะ เป็น 2.2 แบบ 6 สปีดค่ะ เกียร์ธรรมดาค่ะ ตรงกระจกมองข้างก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงด้านข้างนะคะ ที่จะมีอยู่ในรุ่น XLT ขึ้นไปนะคะ อันนี้จะเป็นรถเดิมๆที่มาจากโรงงานเราจะถ่ายให้ดูว่าราคา 807,000 บาทได้แบบขับ4เนี่ย มีอะไรบ้างนะคะ ที่มาจากโรงงาน อุปกรณ์ต่างๆ ลูกค้าสามารถโทรเข้ามาสอบถาม หรือว่า เข้ามาสอบถามโปรโมชั่นนะคะ ตามเบอร์ปริ้นด้านล่างนี้ได้เลยค่ะที่ 0863350341 วันนี้เราอยู่กับที่ฟอร์ดพระประแดงค่ะ ลูกค้าสามารถโทรเข้ามาก่อนนะคะ ว่ารถคันนี้ รุ่นนี้มีสีอะไรบ้างนะคะ ก่อนที่จะทำการสั่งซื้อกันเข้ามา เพราะว่าเป็นรถที่ค่อนข้างหายากนิดนึงค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวกันเพียงเท่านี้นะคะ ลูกค้าสามารถติดตามปิ้นในคลิปต่อๆไปได้นะคะ สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ปิ้นนิดนึงนะคะ ที่ช่อง YouTube Ford by Printzz ค่ะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ